สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ เข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลางปี หกห้า แล้วนะครับ สำหรับมาตรการต่างๆในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีข่าวสารมาตรการน้อยที่สุดนะครับ ช่วงหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับ รัฐบาลไม่มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งอีกเลยนะครับ เป็นสัปดาห์แล้วนะครับ มีเพียงแนวโน้มที่บอกว่าจะนำไปดูตามความเหมาะสมนะครับ ทั้งๆที่ภาคประชาชน ภาคเอกชนนั้นเรียกร้องนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากนัก เพราะว่าข่าวสารนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีแค่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะยังเป็นกลุ่มเดียวที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ ไปจนถึงอย่างน้อยก็เดือนกันยายนปีนี้ และก็จะมีการเปิดลงทะเบียนก่อนเดือนกันยานะครับ ประมาณเดือนสิงหานะครับ คาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ คนเก่าคนใหม่ก็ต้องไปลงด้วยนะครับ นั่นคือความชัดเจนเดียวที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่มาตรการต่างๆก็นิ่งสนิทเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะดูมาตรการที่เริ่มกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ และตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่าส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการบรรเทาผลกระทบของราคาน้ำมัน แล้วก็ราคาสินค้าต่างๆที่ตอนนี้ทุกคนเห็นตรงกันแล้วนะครับ ว่าเราอยู่ในภาวะที่เงินเฟ้อข้าวของราคาแพง ฉะนั้นมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับ ณ เวลานี้เลยมีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือเรื่องราคาสินค้าราคาแพงอยู่บ้างนะครับ มาตรการที่ออกมาช่วยเหลือราคาสินค้าราคาแพงนั้นโดยเฉพาะเลยก็ต้องขอแจ้งว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลพยายามที่จะพยุงราคาน้ำมันดีเซล แต่ท้ายที่สุดก็ต้องปล่อยให้ค่อยๆขึ้น ราคาน้ำมันเบนซินนั้นตอนนี้เท่ากับว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไร เพราะว่าราคาก็ยังขึ้นอยู่ทุกๆวัน จะมีก็เพียงการช่วยพยุงราคาแก๊สหุงต้มในช่วงเดือนเมษา แต่จะเห็นว่าก็ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็มีการขึ้นราคาแก๊สหุงต้มแล้วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าจะหากจะหากจะมองหาว่า ตอนนี้มีอะไรที่ช่วยเหลือกันจริงๆบ้างก็คงเหลือเพียงการลดเงินสมทบสำหรับสมาชิกประกันสังคม มาตรา สามสามสามเก้าสี่ศูนย์ ก็ได้ลดกันทั่วหน้า นะครับ เท่านั้นเอง และกลุ่มของ วินมอเตอร์ไซค์นะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนที่สองนะครับเดือนมิถุนายนสำหรับการใช้สิทธิ์ โครงการวินเซฟก็คือการช่วยเหลือค่าน้ำมันทุกครั้งที่ไปเติมกับปั๊มที่เข้าร่วมโครงการ รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งวันละไม่เกินห้าสิบบาทเดือนละไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเดือนมิถุนาเป็นเดือนที่สองของโครงการนี้ ส่วนการช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วช่วยเหลือได้ไม่มากนะครับเพราะว่า มีการลดค่า เอฟ ที ให้สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยแต่ก่อนที่จะลดนั้นมีการเพิ่มไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นการที่มีมติครม.ก่อนหน้านี้ว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ชั่วคราวหกเดือน แต่จะเห็นว่าก็มีแค่มติครม.นะครับเมื่อช่วงปลายเดือนเมษาแต่ว่าที่ผู้สูงอายุทุกท่านได้รับจริงๆเข้าบัญชีนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ยังเป็นอัตราเดิมอยู่ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าอัตราใหม่ที่จะเพิ่มชั่วคราวหกเดือนนั้น จะเข้าวันไหน ซึ่งจริงๆต้องมีผลย้อนหลังไปถึงเดือนเมษาแปลว่าต้องมีการตกเบิกคือตอนนี้รัฐบาลกำลังติดเงิน ผู้สูงอายุอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วควรจะได้ตั้งแต่เมษายนที่เป็นอัตราใหม่ อัตราใหม่นั้นเพิ่มชั่วคราวหกเดือนนั้นเพิ่มเท่าไหร่บ้างก็คือ ท่านที่ได้หกร้อยบาทจะเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ็ดร้อยท่านที่ได้เจ็ดร้อยจะเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบท่านที่ได้แปดร้อยเพิ่มสองร้อยเป็น หนึ่งพัน ท่านที่ได้ หนึ่งพัน เพิ่มสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่พฤษภาที่ผ่านมาก็ได้รับในอัตราปกติแปลว่า ติดไว้นะครับในเดือนพฤษภาและเมษาก็ติดไว้ด้วยเพราะว่าเมษานั้นครม.อนุมัติปลายเดือนแต่เงินของเดือนเมษามันเข้าตั้งแต่ต้นเดือนอยู่แล้วฉะนั้นก็ติดของเดือนเมษาไว้ด้วยฉะนั้นแล้วส่วนต่างส่วนเพิ่ม รัฐบาลติดไว้อย่างน้อยสองเดือนแล้ว มิถุนายนวันที่สิบมิถุนาซึ่งเป็นวันที่กำหนดการเงินจะเข้า ผู้สูงอายุนะครับ ก็ยังไม่แน่ว่า จะได้ในอัตราใหม่แล้ว หรือยังนะครับถ้าหากว่ายังก็แปลว่าวันที่สิบมิถุนายนนี้ก็รับในอัตราปกติแล้วก็ติดไว้เป็นเดือนที่สาม ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเมื่อใดก็ตามเราจะได้รับแจ้งว่า เงินส่วนเพิ่มนั้นจะมา เมื่อนั้นนะครับในเดือนนั้นก็ค่อยเป็นอัตราใหม่แล้วก็มีการตกเบิกย้อนหลังไปฉะนั้นนี่คือมาตรการที่ชัดเจนที่สุดคือมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ชั่วคราวหกเดือนคือตั้งแต่เมษาถึงกันยา นะครับแต่เงินก็ยังไม่เข้าอยู่ดีฉะนั้น แม้จะมีมาตรการออกมาช่วยแล้วแต่เงินยังไม่มาก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ช่วยอยู่ดีนะครับก็รอตกเบิกเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นแล้ว จนถึงตอนนี้นะครับเดือนมิถุนายนถามว่ามีอะไร จะเกิดขึ้นบ้างนะครับนอกเหนือจากบัตรสวัสดิการที่มีเงินเข้านะครับเดือนละสี่วันตามปกติเหมือนทุกๆเดือนแล้วนะครับคือทุกวันที่หนึ่ง นะครับก็เงินร้านธงฟ้าเงินค่าเดินทางเงินส่วนลดค่าแก๊สนะครับวันที่สิบห้า ก็เป็นเงินสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ ทุกวันที่สิบแปดก็เป็นค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้แล้วค่าน้ำค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้เงิน ที่จ่าย ตามที่จ่ายจริงไปเมื่อเดือนก่อนกลับคืนเข้ามาสู่บัตรสวัสดิการทุกวันที่ยี่สิบสอง ก็สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการอันนี้พูดหลายรอบแล้วฉะนั้นบัตรสวัสดิการสรุปก็คือได้เท่าเดิม นะครับสี่วันที่เงินจะเข้าในเดือนมิถุนาเข้าปกติเข้าไปจนถึงอย่างน้อยเดือนกันยายนเลย ฉะนั้น นอกเหนือจากบัตรสวัสดิการที่เงินจะเข้าแล้วนะครับกลุ่มเปราะบางก็ตามปกติคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันที่สิบ เบี้ยความพิการวันที่สิบแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดก็วันที่สิบเช่นเดียวกันสิบมิถุนายนนะครับเพราะโดยหลักแล้วเงินสาม กรณีนี้นะครับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั้นโดยพื้นฐานคือเข้าทุกวันที่สิบของทุกเดือนอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเดือนไหนวันที่สิบตรงวันหยุดก็จะเลื่อนให้เร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น มาตรการที่จะมีใหม่จริงๆก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่จะมีการเพิ่มสิทธิ์อีกประมาณหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับที่ มีการอนุมัติในหลักการแล้วนะครับเดี๋ยวรอครม.อนุมัติอีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะเริ่มเมื่อไหร่นะครับในเรื่องของการเพิ่มสิทธิ์เข้าไปโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นไม่ได้นับตามจำนวนคนใช้สิทธิ์แต่จะนับตามจำนวนโควต้าของจำนวนห้องคูณจำนวนคืนของการที่มีผู้มีสิทธิ์ไปจองที่พักนะครับเมื่อจองที่พักก็จะหักโควต้าออกไปจากหนึ่งล้านสิทธิ์ นะครับหนึ่งล้านสิทธิ์นั้นก็คือห้องคูณจำนวนคืนสมมุติว่าเราใช้สิทธิ์ไป สิบสิทธิ์นะครับหนึ่งคนใช้ได้สิบสิทธิ์ เช่นจองหนึ่งห้องสิบคืนก็เท่ากับสิบสิทธิ์ จองสองห้องห้าคืนสองคูณห้าก็ได้เท่ากับสิบสิทธิ์เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจองกี่ห้องกี่คืนเต็มที่คนละสิบสิทธิ์ถ้าหากว่าเราจองสิบสิทธิ์ก็แปลว่าจากหนึ่งล้านก็หักไปสิบสิทธิ์นั่นเองมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด โครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้น ถ้าหากว่าใครได้ยินโครงการนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าต้องไปเที่ยวอย่างเดียวไปธุระก็ได้ไปหาเพื่อนหาญาติก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องไปพักค้างอ้างแรมในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนา สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เพราะว่าจะได้ส่วนลดค่าที่พักทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการติดต่อโรงแรมแล้วก็จ่ายค่าจองโรงแรมผ่านแอปเป๋าตังนะครับเท่านั้นเองใครยังไม่เคยลงทะเบียนไปลงทะเบียนก่อนที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ใครเคยใช้สิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวรอใช้สิทธิ์ต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบวันนะครับว่าเดือนมิถุนายนจะมีการเพิ่มสิทธิ์เข้าไปให้เราจองกันได้เมื่อไหร่นะครับ สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นนอกเหนือจากส่วนลดค่าที่พักแล้วการเมื่อถึงเวลาที่เราไปพักนะครับในระหว่างนั้นระหว่างที่เราพักอยู่ในจังหวัดนั้นเราก็ยังสามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้โดยเอาแอปเป๋าตังไปสแกนจ่ายกับร้านที่ใช้แอปถุงเงินที่อยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันจะได้ส่วนลดทุกครั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันละไม่เกินหกร้อยบาทต่อจำนวนคืนที่เราจองห้องพักนะครับแล้วก็กลับมาใครเดินทางโดยเครื่องบินยังเบิกส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยฉะนั้นแล้วเราเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ต้องเที่ยวไปธุระก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับ ฉะนั้นเรื่องที่จะนำมาแจ้งเพิ่มเติมในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ ข่าวเดียวนะครับที่สร้างความฮือฮามากที่สุดนะครับก็คือการที่ เราสามารถที่จะใช้แอปเป๋าตัง ซื้อสลากกินแบ่งได้แล้วนะครับวันนี้วันที่สองเป็นวันแรกนะครับที่มีการ ขายสลากกินแบ่งนะครับโดยกองสลากเองโดยรัฐบาลเองเลยที่เปิดโอกาสให้ใช้แอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับในการที่เปิดจองก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามี ข่าวเป็นจำนวนมากว่าผู้คนก็ให้ความสนใจนะครับฉะนั้นแล้ว วันนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ มา สาธิตวิธีการใช้แอปเป๋าตัง มาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โดยหลักก็คือว่าการใช้แอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่นั้นท่านต้องเติมเงินเข้าไปเหมือนตอนที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเลยนะครับเวลาที่จะเติมเงินเข้าไปเติมแบบเดียวกันวิธีเดียวกันคือเติมเงินเข้าไปใน G Wallet ก่อน ซึ่งเป็นเงินของเรานะครับเติมเข้าไปแล้วเราก็จะมีเงินอยู่ใน G Wallet ปกติเราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งมันจะหักเงินจากเรานะครับ เราออกครึ่งหนึ่งรัฐออกให้ครึ่งหนึ่งนั่นคือคนละครึ่ง แต่ตอนนี้เรากำลังจะเติมเงินเข้า G Wallet แต่จะไปซื้อลอตเตอรี่ในราคาปกตินะครับไม่ได้มีภาครัฐช่วยออกแต่เป็นราคา แปดสิบ บาทนะครับเป็นราคาที่ตามกฎหมายกำหนดนะครับเมื่อเติมเงินเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการซื้อลอตเตอรี่ซึ่ง รูปแบบใหม่นี้ท่านจะซื้อลอตเตอรี่โดยที่ท่านจะไม่ได้จับใบลอตเตอรี่เลยแต่ว่ามันจะเป็นใบลอตเตอรี่ที่อยู่ในแอปเป๋าตังแต่ไม่ต้องห่วงครับกรรมสิทธิ์ของลอตเตอรี่ใบนั้นเป็นของท่าน มีหลักฐานอยู่ในนั้นสามารถเข้าไปดูได้ว่าลอตเตอรี่ของท่านมีกี่ใบที่ท่านซื้อไว้โดยที่ท่านไม่ได้จับใบลอตเตอรี่เลยมันเป็นลอตเตอรี่อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือดิจิตอลนะครับอยู่ในแอปเป๋าตังไม่หายไปไหนถ้าหากว่าถูกรางวัลขึ้นมาก็สามารถที่จะกดตรวจรางวัลแล้วก็กดขึ้นรางวัลได้ในแอปเป๋าตังเลยแล้วเราก็ใส่เลขบัญชีของเราในการรับเงินในกรณีที่ ถูกลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปนี้ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่า ขั้นตอนนะครับการใช้แอปเป๋าตัง ในการซื้อลอตเตอรี่นั้น ค้นหาลอตเตอรี่ได้กี่แบบนะครับ เบื้องต้นก็คือค้นหาชื่อร้านก็ได้ หรือจะค้นหาตัวเลขเลยก็ได้ว่าเราหาเลขอะไรอยู่ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการซื้อแบบไปเจอร้านค้าจริงๆ ก็สามารถสแกนจ่ายกับร้านค้าได้เช่นเดียวกันในกรณีที่ร้านค้าเขาเข้าร่วมโครงการขายลอตเตอรี่ในราคาไม่ในราคา แปดสิบ บาทนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับที่หลายคนอาจจะสับสนว่าทุกวันนี้นะครับเราบอกว่ามีการเปิดตัวบริการใหม่ในการซื้อลอตเตอรี่นั้นตกลงมันมีกี่แบบ สรุปก็คือมีสองแบบ แบบแรกก็คือ เราซื้อลอตเตอรี่โดยที่ไม่ได้เห็นใบลอตเตอรี่เลยจน จนเราถูกลอตเตอรี่แล้วขึ้นเงินเราอาจจะไม่ได้จับลอตเตอรี่เลยก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ลอตเตอรี่จริงๆใบที่ถูกหรือใบที่ไม่ถูกก็ตาม ไปติดต่อกับกองสลากได้ในการขอรับใบลอตเตอรี่จริง แต่ถามว่าจำเป็นต้องเอามาถือไว้ไหมก็ไม่จำเป็น เราสามารถที่จะ ขึ้นเงินได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องได้เห็นใบลอตเตอรี่เลย นั่นคือวิธีการซื้อผ่านแอปเป๋าตังแบบที่หนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือเราไปเจอร้านค้าจริงๆ แล้วร้านค้านั้น เขาเข้าร่วมโครงการลอตเตอรี่ แปดสิบ บาท ซึ่งเวลาที่จะจ่ายเงินเราต้องเอาแอปเป๋าตังสแกนจ่ายจริงๆจากมือถือของร้านค้า ฉะนั้นก็มีสองแบบ ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับท้ายคลิปนี้ เราจะไปดูด้วยกันทีละขั้นตอนนะครับว่าขั้นตอนการซื้อลอตเตอรี่นะครับทีละขั้นตอนนั้นเป็นอย่างไร และหลังจากนี้ไปทุกๆงวด เราจะใช้แอปเป๋าตังนะครับซื้อลอตเตอรี่ได้เลย ฉะนั้นจนถึงตอนนี้ แม้ว่าโครงการคนละครึ่งจะเงียบหายไปเลย รัฐบาลไม่มีการพูดถึงอีกเลยนะครับ อย่างน้อยแอปเป๋าตังก็ยังซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ และ จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปทุกๆงวด ฉะนั้นแล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ลองนะครับใช้แอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันทีละขั้นตอนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูขั้นตอนการใช้แอปเป๋าตังนะครับในการซื้อลอตเตอรี่กันนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แล้วก็ซื้อได้กี่แบบบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งว่าผู้ที่มีสิทธิ์ใช้แอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่นั้นจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว เคยเข้าร่วมโครงการอะไรก็ตามที่ใช้แอปเป๋าตังก็สามารถที่จะใช้แอปเป๋าตังซื้อได้เลยนะครับลอตเตอรี่ ถ้าใครไม่เคยเข้าร่วมโครงการอะไรเลย ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อน ก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ ดำเนินการยืนยันตัวตนลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังได้เช่นเดียวกัน แม้จะไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนนะครับ เอาละครับ เรามาดูทีละขั้นตอนเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ อตอนนี้ก็จะเป็นการ ให้ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ก็ทุกคนก็จะเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าเดียวกันก็คือหน้านี้นะครับ ก่อนอื่น เราต้องมีเงินใน G Wallet ก่อนเหมือนคนละครึ่งเลยครับ ที่เราจะต้องเติมเงินตัวเองเข้าไปก่อนนะครับ ขออนุญาตดู G Wallet ของผมนะครับว่ามีเงินอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ใน G Wallet อยู่แล้ว สมมุติว่าใครยังไม่มีเงินอยู่ใน G Wallet นะครับ กดเติมเงินใน G Wallet ก่อน ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดร้อย แต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมนะครับ กดเติมเงินก่อน นะครับ เมื่อกดเติมเงินก็เลือกนะครับว่า จะเติมเงินจากธนาคารอะไรเราต้องมีธนาคารต้นทางที่เป็นเงินของเราก่อนนะครับ สมมุติว่า จะใช้กรุงไทยนะครับเนื่องจากว่าผมมีธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วนะครับก็กดกรุงไทย แล้วก็เชื่อมต่อไปที่แอปกรุงไทยนะครับ เขาก็จะให้เรา คัดลอกนะครับรหัสของ G-Wallet ของเรานะครับกดคัดลอกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราต้องไปที่แอปกรุงไทยเพื่อที่จะไปใส่เลข ของ G-Wallet ของเราเข้าไปนะครับ ไปที่แอปกรุงไทยนะครับ แล้วก็ไปที่ เติมเงินนะครับ เขาจะให้ใส่รหัสนะครับผมขอใส่รหัสสักครู่นะครับ แล้วเราก็เลือก เติมเงิน G-Wallet นะครับไปที่ยอดนิยมแล้วก็เติมเงิน G-Wallet ก็ใส่เลข G-Wallet ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะครับวางเข้าไป สมมุติว่าเราจะเติมเงินหนึ่งร้อยบาท ก็ใส่จำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับ กดถัดไป กดยืนยัน เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรากลับไปที่แอปเป๋าตังเลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมมี เงินใน G-Wallet อยู่แปดร้อยตอนนี้เติมเข้ามาอีกหนึ่งร้อยก็เป็นเก้าร้อยแล้วนะครับทีนี้สมมุติว่าทุกๆท่านมีเงินเพียงพอแล้วอย่างน้อยก็แปดสิบบาทนะครับที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับตอนนี้เรากลับไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรกของแอปเป๋าตังจะเป็นหน้านี้นะครับวิธีการไปซื้อลอตเตอรี่นะครับไปที่มุมด้านล่างนะครับมีคำว่าบริการนะครับล่างสุดนะครับกดคำว่าบริการหนึ่งครั้ง แล้วไปดูที่มุมขวาบนนะครับมีคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตรงนี้แหละครับที่เราจะเข้าไปซื้อลอตเตอรี่กดหนึ่งครั้งนะครับ การเข้ามาครั้งแรกนะครับมันจะมีข้อตกลงเงื่อนไขก่อนให้อ่านดูให้หมดแล้วก็กด ยอมรับแล้วก็ตกลงนะครับ ทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ อธิบายก่อนว่าจะมีอยู่สองเมนูข้างบนก็คือซื้อสลากดิจิตอลกับสแกนซื้อสลาก ซื้อสลากดิจิตอลเนี่ยก็คือการที่เราหาลอตเตอรี่ในนี้เลยหาแล้วก็กดซื้อเลยเราจะไม่ได้ใบลอตเตอรี่จริงๆแต่มันจะอยู่ในแอปเป๋าตังกับอีกอันนึงสแกนซื้อสลากอันนี้กรณีที่ท่านไปเจอ ร้านค้าจริงๆนะครับแล้วร้านค้านั้นบอกว่ารับชำระเงินผ่าน แอปเป๋าตังอันนี้ให้เรา ให้เรากดสแกนซื้อสลากนะครับถ้าหากว่าเราไปเจอร้านค้าจริงๆมีการรับลอตเตอรี่จริงๆค่อยกดสแกนซื้อตรงนี้นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้เจอร้านค้า ที่นิยมที่สุดตอนนี้เป็นบริการใหม่ก็คือการซื้อสลากดิจิทัลนะครับดิจิทัลก็แปลว่าไม่มีสลากจริงๆนะครับคือมีจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เห็นแล้วก็เราไม่ต้องไปจับที่เป็นกระดาษนะครับ ขั้นตอนการที่จะซื้อสลากดิจิตอลนะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ทีนี้กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีสลากขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ค้นหาอะไรมันก็มีเราจะเลือกเบอร์ไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะหาเลขไหนโดยเฉพาะ นะครับ ก็ หาตัวเลขก็ได้ครับ ค้นหาเลขเด็ด นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะหาเลข อะไรก็พิมพ์หกตัวเข้าไปเลยนะครับ นี่คือถ้าหากว่าเราอยากจะกำหนดเลขหกตัวนะครับ สมมุติว่าเราอยากหาสมมุตินะครับเลขหนึ่งหมดเลย ค้นหา นะครับ มันอาจจะไม่มีนะครับ แต่ก็จะมีเลขใกล้เคียงก็ขึ้นมานะครับ นี่เป็นวิธีที่หนึ่ง อีกวิธีหนึ่งถ้าหากว่าเราไม่หาตัวเลข เราไปกดร้านค้าข้างบนครับ แล้วก็ จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะครับ สมมุติว่าเราสนใจร้านค้าไหนนะครับ ก็กดเข้าไปดูร้านค้า นี่คือลอตเตอรี่ที่อยู่ในร้านค้านั้นนะครับ ก็จะเป็นเลขต่างๆ ฉะนั้นแล้วการค้นหาลอตเตอรี่ทำได้สองแบบนะครับ แบบแรกหาเลขนะครับ ก็คือตรงนี้คำว่าสลากทั้งหมดแล้วก็พิมพ์เลข ครับ แบบที่สองไม่หาเลขนะครับ ไม่หาเลขแต่หาร้านค้านะครับ ก็ หาไปตรงนี้ หรือจะพิมพ์ชื่อร้านค้าบางคำก็ได้นะครับ เช่นร้าน แล้วก็กดค้นหาก็จะมีคำว่าร้านเต็มไปหมด ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้จักชื่อร้านก็พิมพ์บางส่วนของของชื่อร้านนั้นก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เจอชื่อร้านที่เราต้องการก็กดเข้าไปดูร้านค้านะครับ ตรงนี้ ก็จะเจอลอตเตอรี่ที่อยู่ในร้านค้านั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเราเจอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะการค้นหาโดย หาด้วยเลขหรือหาด้วยชื่อร้านก็ตาม สมมุติว่าเราผมจะซื้อเลขนี้นะครับ สมมุตินะครับ เราก็กดเลยครับ กดคำว่าเลือกนะครับ จะเห็นว่าราคานั้น แปดสิบ บาทหมดเลย สมมุติเราจะซื้อเลขนี้นะครับ กดเลือกหนึ่งครั้ง นะครับ พอกดเลือกปุ๊บนะครับ ข้างล่างจะเขียนว่ากรุณาชำระเงินภายในนะครับ สิบห้า นาที อันนี้นับย้อนถอยหลังก็เหลือ สิบสี่ วิกว่าๆแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะเอาใบนี้แล้วนะครับ ก็กดตรวจสอบสลาก ก็จะเห็นว่า มันอยู่ในนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเพิ่มสลาก คือเราจะซื้อมากกว่าหนึ่งใบก็กดเพิ่มสลาก แสดงว่าตอนนี้สลากหนึ่งใบที่เราเลือกเมื่อกี้มันอยู่ในนี้แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะเลือกเลขอื่นอีก สมมติ เราหาไปเรื่อยๆ เราชอบเลขนี้ เรากดเลือกอีกเลขหนึ่ง แล้วก็กดตรวจสอบสลาก ปรากฏว่ามันเข้ามาอยู่ในหน้านี้สองใบแล้ว ถ้าเราถ้าหากว่าเราไม่เอาเราก็กดเอาออก ถ้าหากว่าเราจะซื้อทั้งสองใบนี้สมมุตินะครับ ก็กดชำระเงินเลยครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะซื้อสองใบนี้จริงๆนะครับ ผมจะซื้อสองใบนี้จริงๆให้ท่านดูเลยนะครับ ก็กดชำระเงิน นะครับ เขาก็จะเขียนว่า ทั้งหมดสองใบหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็จะหักออกจาก G Wallet ของเรานะครับ ซึ่ง G Wallet ของเราตอนนี้มีเงินอยู่เท่านี้นะครับ ก็กดยืนยันชำระเงินไป ทีนี้ก็จะให้กดรหัสหกหลักของแอปเป๋าตังทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่รหัสสักครู่นะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นว่าซื้อสลากดิจิทัลสำเร็จตอนนี้เท่ากับว่าเลขเมื่อสักครู่นี้สองใบ ผมเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความบอกเลยว่าซื้อไปสองใบเวลาเท่าไหร่จากร้านอะไร ราคาเท่าไหร่สองใบก็หนึ่งร้อยหกสิบ ทีนี้ เมื่อเราซื้อแล้วสลากจะไปอยู่ไหนก็คือดูที่สลากของฉัน กดหนึ่งครั้งก็จะเห็นว่าตอนนี้ ในเมนูคำว่าสลากของฉันนั้นผมมีลอตเตอรี่ที่ผมซื้อไว้แล้วผมเป็นเจ้าของนะครับ สองใบนี้นะครับไม่มีใครซื้อเลขนี้ได้อีกแล้วสำหรับเลขนี้ชุดนี้นะครับก็เท่ากับว่าเป็นตัวแทนของ ลอตเตอรี่ที่เป็นใบจริงๆนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นดิจิตอลมันอยู่ในแอปเป๋าตังเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้ซื้อลอตเตอรี่สองใบเรียบร้อยแล้วนี่คืองวดปัจจุบันถ้าหากว่าจะดูงวดย้อนหลังก็คือลอตเตอรี่งวดก่อนๆที่เคยซื้อกดไปมันก็จะมีแต่ตอนนี้เราเป็นงวดแรกที่เราเคยซื้อแต่ถ้าหากว่าในอนาคตเราซื้อไปเรื่อยๆ ก็จะมีย้อนหลังให้ดูด้วยว่าเราเคยซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรไปบ้างนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็คือผมก็ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับสมมุติว่าเวลาผ่านไปนะครับเราออกไปหน้าหลักก่อนนะครับ ทีนี้ เราเข้ามา ทุกครั้งที่เราเข้าแอปเป๋าตังนะครับเราออกไปให้หมดเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าแอปเป๋าตัง เราก็จะ เข้ามาซื้อลอตเตอรี่ได้เรื่อยๆแล้วก็เข้ามาดูได้ว่าเราซื้อเลขอะไรไปแล้วเข้าไปเหมือนเดิมครับไปดูที่บริการเข้าไปที่สลากกินแบ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าแรกเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับจะซื้อดิจิตอลเหมือนเดิมหรือจะไปสแกนจ่ายกับร้านค้าจริงๆก็ได้เหมือนเดิมนะครับ และอย่าลืมครับตอนนี้เรามีคำว่าสลากของฉันอยู่ตรงนี้กดเข้าไปดูก็เป็นสองเลขนี้เรียบร้อยแล้วอยากจะดูย้อนหลังก็มีนะครับ นี่คือ วิธีการขั้นตอนในการซื้อลอตเตอรี่นะครับตรงนี้มีคำว่าสแกนเก็บด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจผมขอกดหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้สแกนเก็บแปลว่า เราใช้วิธีการซื้อสลากแบบ ไปเจอร้านค้าแล้วเราได้ใบลอตเตอรี่จริงๆเราสามารถสแกน เก็บไว้ด้วยสมมุติว่าลอตเตอรี่หายเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เช่นเราสแกนซื้อสลากเสร็จปุ๊บ นะครับเราสามารถเอาสลากที่ซื้อมากดสแกนไปที่ลอตเตอรี่จริงๆนะครับซึ่งมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ที่ใบลอตเตอรี่ฉะนั้นแล้วนี่คือเป็นวิธีหนึ่งด้วยถ้าหากว่าเราซื้อลอตเตอรี่ใบจริงมาเรากลัวหายเราสามารถกดสแกน ตรงนี้แล้วเราก็จะเก็บไว้เป็นใบต่อๆมานะครับแปลว่าเราซื้อใบจริงแบบเจอร้านค้าจริงๆก็สแกนเก็บไว้ในนี้ได้ด้วยฉะนั้นประโยชน์ของแอปเป๋าตังก็คือว่านอกจากจะซื้อลอตเตอรี่แบบไม่ได้จับใบจริงแล้ว ซื้อใบจริงมาสแกนเก็บไว้ในนี้เพื่อกันหายเพื่อเป็นการยืนยันว่านี่คือลอตเตอรี่ของเราได้อีกด้วยนะครับฉะนั้นนี่คือ ข้อดีนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วเมื่อถึงเวลา ถ้าหากว่ามันถูกขึ้นมาจะทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนก็คือ ถ้าหากว่าถูกนะครับเดี๋ยวเวลาวันหวยออกนะครับมันก็สามารถจะกดตรวจลอตเตอรี่ให้ให้เราได้ด้วยฉะนั้น เมื่อลอตเตอรี่ถูกเราสามารถที่จะกดขึ้นเงินได้ด้วยนะครับทีนี้ถ้าขึ้นเงินแล้วเงินจะไปไหนมันจะมีให้ใส่เลขบัญชีซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถดูได้นะครับ อ่ะ ฉะนั้นขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ครับคำว่าอื่นๆจะมีคำว่าผูกบัญชีรับเงินรางวัลเห็นไหมครับถ้าหากว่าเรากดเข้าไปตรงนี้ เขาก็จะถามว่าเราจะผูกบัญชีอะไรถ้าหากว่าเรามีกรุงไทยอยู่แล้วอันนี้ผมเคยผูกบัญชีกรุงไทยกับแอปเป๋าตังไว้อยู่แล้วก็จะขึ้นบัญชีนี้นะครับหรือจะเป็นผูกบัญชี กรุงไทยอื่นๆก็ใส่เลขบัญชีกรุงไทยเข้าไปนะครับ ฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าการผูกบัญชีนั้นดูเหมือนกับว่าตอนนี้จะได้แค่บัญชีกรุงไทยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับไม่มีกรุงไทยก็สามารถใส่บัญชีอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ขออภัยครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับการผูกบัญชีรับรางวัลก็ดูเหมือนว่าได้แค่กรุงไทยอยู่นะครับฉะนั้นเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าหากว่าเราถูกรางวัลแล้วเราไม่มีบัญชีกรุงไทยเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามการมีบัญชีกรุงไทยใช้ควบคู่กับแอปเป๋าตังก็จะเราจะเห็นว่ามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นนี่คือเมนูอื่นๆนะครับ เราสามารถดูประวัติการซื้อสลากได้ตอนนี้เรามีแบบนี้นะครับมีสลากอยู่สองใบกดเข้าไปก็ยังเจอ หลักฐานที่เราเคยซื้อนะครับ เอาละครับการผูกบัญชีรับเงินรางวัลตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะได้แค่กรุงไทยนะครับ ไม่มีทางเลือกอื่น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็สามารถไปขึ้นเงินได้ตามปกติที่กองสลากนะครับ เอาละครับและนี่คือขั้นตอนการซื้อ ลอตเตอรี่ด้วยแอปเป๋าตังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ